โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญานะคะร่วมจัดกิจกรรมติวเข้ม English we like เพื่อเตรียมตัวสอบนะคะ TGAT เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งมีการตั้งเป้านะคะว่าจะมีการติวเข้มให้กับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ 400 แห่งค่ะ โดยบรรยากาศที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาจังหวัดสงขลานะคะทางด้านนางสาวชนพรอือตระกูลศึกษาธิการจังหวัด ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการ English we like ซึ่งเป็นโครงการสอนภาษาอังกฤษเพื่อเป็นแนวทางนำไปใช้ในการทำข้อสอบสำหรับเรียนต่อในมหาวิทยาลัย โดยโครงการนี้นะคะได้มีการดำเนินกิจกรรมมาเป็นปีที่ 17 โดยบริษัทไร่ขุนกรุ๊ปจำกัดเป็นผู้เริ่มก่อตั้ง ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา และก็เป็นการเพิ่มพูนความรู้ฝึกฝนทักษะนอกเหนือจากในห้องเรียนนะคะ โดยมีการนำเทคนิคในการทำข้อสอบนะคะ TGAT เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย นอกจากนี้นะคะก็เพื่อให้เด็กที่เข้าร่วมโครงการ ได้มีทักษะเรื่องของภาษาอังกฤษในการสื่อสาร และก็ฝึกความกล้าด้านการใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น การติวของ English we like นะคะเป็นการติวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ โดยการนำติวเตอร์มืออาชีพนะคะมาแนะนำเทคนิคการทำข้อสอบ และก็แนะนำคำศัพท์ต่างๆ โดยได้มีการนำข้อสอบนะคะในปีที่ผ่านมา มาเป็นตัวอย่างในการสอนเทคนิคการทำข้อสอบนะคะ เพื่อเด็กๆได้นำไปใช้ในการสอบเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย โดยมีการตั้งเป้านะคะปีนี้จะมีการติวให้กับโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศจำนวน 400 แห่ง ซึ่งเฉพาะที่จังหวัดสงขลานะคะก็มีโรงเรียน 5 แห่งด้วยกันที่อยู่ในเครือข่ายนะคะที่จะเข้าลงพื้นที่ไปติวเข้มประกอบด้วย โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย 2 โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา โรงเรียนสะเดาขันชัยค่ะ โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์และโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณค่ะ เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของทางผู้บริหารบริษัทไร่ขนุนกรุ๊ปจำกัด
ครับโครงการนี้ทางบริษัทไร่ขนุนกรุ๊ปจำกัด ได้ริเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2552 ครับแล้ว ทางบริษัทได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็ก ซึ่งเรา สำรวจมาแล้วว่าเด็กเนี่ยอ่อนภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดโครงการติว TGAT Eng ขึ้นมา เพื่อให้เด็กเนี่ย มีเทคนิคในการทำข้อสอบสอบเข้ามหาวิทยาลัย ผลตอบรับ ที่ตอบกลับมาดีมากครับ เพราะว่าบางโรงเรียนที่ เราไม่เคยไปก็จะติดต่อมาทางเพจเพื่อให้ไปติวให้ เพราะว่าตอนนี้บุคลากรที่ไปติวต่างจังหวัดหรือต่างอำเภอค่อนข้างน้อยครับ เราตั้งเป้าไว้ว่าปีหนึ่งเราจะติวให้ได้ 400 โรงเรียนต่อปีครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้ความรู้ให้ทั่วถึง ของทุกภาคของประเทศไทยครับ ก็เลยต้องตั้งเป้าไว้เยอะครับ เพื่อที่ให้เด็กรุ่นนี้ได้มาพัฒนาประเทศให้มันดียิ่งขึ้นจากเดิมไปครับ